สวัสดีครับ วันนี้ผมมีวัตถุมงคล ของครูบากฤษณะนะครับ ในช่วงปี 2547 ถึงปี 2552 นะครับ จตุคามรามเทพมีความโด่งดังมากในยุคนั้นนะครับ วัตถุมงคลต่างๆ ก็ต้องเป็นจตุคามรามเทพทั้งนั้นนะครับ ถ้าไม่มีจตุคามรามเทพมันจะจำหน่ายไม่ได้เลย ไม่มีใครสนใจนะครับ คนทั้งประเทศ นิยมแขวน รูปเทพวงกลมกันหมดนะครับ ฉะนั้น ของครูบากฤษณะนะครับวัตถุมงคลต่างๆก็ถูก สร้างขึ้นมาเหมือนกันนะครับ ในรูปแบบของมหาเทพ นะครับ ก็จะมีแตกต่างกันไปนะครับ อย่างเช่นรุ่นนี้นะครับ จะเขียนว่าจตุคามรามเทพข้างหลังจะเป็น พังประการนะครับ เป็นนั่ง เทพก็จะนั่งชันเข่าแบบนี้ เป็นศิลปะศรีวิชัยนะครับ เหยียบอยู่บนราหูนะครับ ด้านหลังนี้จะเป็นเทพตะแลงพมรนะครับ อันนี้สร้างปี 48 นะครับ สร้างปี 48 ที่สำนักสงฆ์ป่าเวฬุวันนะครับ เป็นเนื้อผงดำนะครับ ตัวนี้แต่นิยมมากแต่โหทำมาเสร็จแย่งกันจะเป็นจะตายนะครับ อันนี้ต่อไปเป็น รุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้จะทำคล้ายๆเหมือนกังไสนะครับ เป็นกระเบื้องนะครับ นี่ครับได้รับความนิยมสูงเหมือนกันรุ่นนี้นะครับ นี่ครับด้านหลังเป็นเทพแฉลงพมรแบบนี้นะครับ ในสำนักสงฆ์ป่าเวฬุวันนะครับ อันนี้ปี 2550 นะครับนี้นะครับ เป็น สร้างตั้งแต่อยู่สมัยเวฬุวันแล้วก็ท่านก็จะย้ายมาที่ตโนดนะครับ ในปี 2550 นี้นะครับ นี่ครับจะมีเคลือบแบบ มีแตกลายงาครับเป็นมีน้ำยาเคลือบนะครับ รุ่นนี้จะมี องค์เทพเป็น6ก้อนนะครับ สวยงามมากครับ ถือ จักรถือตรีนะครับมือนี้ประทานพรถือลูกแก้ว ถือกระทา อันนี้ถือสังนะครับ อันนี้ผมมีอยู่2องค์นะครับ นี่ครับ องค์มหาเทพ6กรนะครับ ปี 50 นะครับด้านหลังเป็น เทพแถลงพมรนะครับ เป็นศิลปะโรมันแบบนี้นะครับ นะครับ เขียนไหว้ครูนะครับไหว้ครูรวย นะครับ สำนักสงฆ์ป่าเวฬุวันนะครับ อันนี้จะเขียน รวยนะครับ 2550 นะครับ อันนี้ ครับอันนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งอันนี้ สร้างปี น่าจะปี52ครับปีที่หลวงปู่ไปจำพรรษาอยู่ในป่า นะครับในป่าเหนือเขื่อนลำแซะนะครับ เขาเรียกว่า ผาจังงามนะครับเข้าไปในป่าลึกมากเดินไปเป็น10 กิโลเลยนะครับ อันนี้จะเป็น เทพนะครับหลังๆก็จะเป็น มังกรครับเป็นมังกรเทพนั่งชั้นเขาแบบศิลปะศรีวิชัยนั่งอยู่บนราหูเหมือนกัน ครับ ด้านหลังจะเป็นราหู8องค์ตรงนี้เป็นสิงห์แปลงนะครับนี่เป็นสิงห์แปลง แล้วก็ตรงนี้เป็นปีนักษัตรนะครับตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นเนื้อผงสีดำนะครับ คงจะแข็งแกร่งมากครับตรงนี้ นี่ก็จะเหมือนกันรูปทรงเนี้ย ก็จะคล้ายกัน ครับ เป็นเทพข้างหลังก็จะเป็นมังกรนะครับแล้วก็นั่งบนราหูแบบนี้อันนี้จะเคลือบนะครับเคลือบเหมือน องค์ราชบุรีนะครับเป็นน้ำยาเคลือบ ครับด้านหลังก็จะเป็นเทพแรงพระบร ครับตรงนี้จะเป็นเพชรพลอยครับ นิยมกันมากยุคนั้นนะครับ ออกมานี่แย่งกันบูชาเลยครับ อันนี้ก็เป็นองค์เทพ กันครับ นี้ ผมไม่แน่ใจออกปีไหนครับ น่าจะเป็นปี51ครับองค์นี้ครับนี่เป็นรูปเหมือนของหลวงปู่นะครับ มีโค้ดด้วยนะครับ เป็นพิมพ์นูนนะครับ แก่นูนสูงมากครับ ด้านหลังก็เป็นเทพที่แก่ อันนี้แก่สวยมากจริงนะครับนี่ลอยออกมาเลย ลอยเด็ดมาเลย เนื้อดำนะครับ ครับแล้วก็มันจะมีอีกอันนึงนะครับ นี้เป็นจตุคามรามเทพ พอได้ ให้รับ ไม่ให้รับ อันนี้จะเป็นรุ่นดังครับ เป็นรุ่นสองย่าครับ ของโคราชนะครับอันนี้เป็นโรยพร นะครับอันนี้เขาจะปลุกเสก โดยครูบากฤษณะอันนี้สร้างให้กับจังหวัดนะครับจังหวัดนครราชสีมา รุ่นสองย่า รุ่นนี้ก็จะดังมากในโคราชนะครับ พิธีที่ลานย่าโมนะครับ มีเกจิมาร่วมหลายรูปนะครับแล้วก็มีครูบากฤษณะเป็นองค์ประธาน ฝ่ายสงฆ์ครับ อันนี้เป็นเนื้อสองสีสองย่า อันนี้ถ้าใครสนใจนะครับผมให้บูชาองค์ละเพียง100 บาทนะครับ ใครอยากจะสะสมนะครับอยากได้มวลสารอยากได้ความศักดิ์สิทธิ์อันนี้มีแน่นอน 100% นะครับ ครับเอาไว้ติดบ้านติด รถติดอะไรไปนะครับใส่กาวสองหน้าแปะไว้เป็นมงคลนะครับ แปะร้านค้าแปะบ้านแปะเรือแปะรถ นะครับผมให้บูชาแค่100เดียวนะครับ มีค่าส่งองค์ละ30 บาทนะครับ ใครอยากได้ เลือกได้เลยครับ